มาแล้วอาจารย์ต้อยท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ มาแล้วท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ต้อยเด้อค่ะเด้อ มาซาแต่กะมาท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยค่ะ จัดเตรียมข้อมูลแต่ละสำนักแต่ละเซียนอยู่เนาะค่ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์ต้อยนำโชค แล้วก็ ครัวลาวของแอดมินหนูน้อยยันพ่อแม่พี่น้องถามหากะนำมาวางให้คือเก่าท่านผู้ชม เรากะสาวเยอรมันเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางเนาะค่ะเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อมักชอบอย่าลืมกดติดตามบ่มักคือเลื่อนผ่านเด้อท่านผู้ชม ท่านใดที่กดแล้วแอดมินหนูน้อยขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชมดันไลค์ดันคลิปให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อตอนนี้ ทางช่อง YouTube ที่มักเพิ่นปิดกั้นท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยกะขอบอกบุญต่อเลยเด้อค่ะเด้อ หากท่านใดที่สนใจอยากจะร่วมทำบุญ นำแอดมินหนูน้อยเนาะค่ะเนาะ ขอเรียนเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพสมทบทุนสร้างประตูโขงณวัดอรัญทการามบ้านโนนม่วงหวานตำบลคำเลาะอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีนะคะ เป็นบ้าน หมู่บ้านวัดบ้าน ของแอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อ อ่ายังบ่ทันเจริญปานใดท่านผู้ชมหมู่บ้านน้อยๆสามร้อยกว่าหลังคาเรือนแล้วก็วัดน้อยๆท่านผู้ชมอ่าบ่เจริญปานใดเด้อค่ะเด้อ หากท่านใดที่สนใจอยากจะร่วมทำบุญนะคะเนาะ ก็ ทักไลน์ ส่วนตัวแอดมินหนูน้อยมาได้เลยเด้อค่ะเด้อสำหรับ ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็นทั้งไลน์ส่วนตัวแล้วก็ทั้งไลน์กลุ่มเด้อท่านผู้ชม หรือว่าจะโทรมาก็ได้คุณพ่อคุณแม่ทักไลน์บ่พอก็โทรมาเด้อค่ะเด้อศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามเด้อท่านผู้ชม เพิ่นสิเริ่มยกเสาเอกเสาโท ในวันที่สิบพฤศจิกายนที่จะถึงนี้เด้อค่ะเด้อเริ่มยกเสาเอกเสาโท แล้วก็ แอดมินหนูน้อยก็จะประกาศไปจนกว่าเพิ่นสิสร้างประตูโขงเสร็จเด้อค่ะเด้อก็ยังบ่รู้บ่ทันได้มีกำหนด ตอนนี้ก็มีพ่อแม่ เอฟ ซี หลายท่านร่วมทำบุญมากับทางแอดมินหนูน้อยหลายท่านแล้วท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อค่ะเด้อที่ได้ร่วมทำบุญนำกันเนาะค่ะเนาะแอดมินหนูน้อยก็จะประกาศไปจนกว่าสิสร้างประตูโค้งเสร็จเด้อค่ะเด้อสำหรับท่านใดที่สนใจจะทบทุนมาก็ได้เรื่อยๆจนกว่าประตูโค้งจะแล้วเสร็จเด้อท่านผู้ชม ทักไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า นะคะ หรือโทร ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม สำหรับท่านใดที่สนใจจะร่วมทำบุญเนาะค่ะเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้มาเบิ่งทางเลขกันเลยเนาะค่ะเนาะแนวทางของอาจารย์ต้อยงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมอ่าย้ำเด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางของอาจารย์ต้อยแอดมินหนูน้อยบ้างมาอาจารย์จับคู่บ่เข้าเด้อท่านผู้ชม อาจารย์จับคู่บ่เข้าแต่ว่าเลขเด่นวิ่งรูดอาจารย์แม่นเด้อค่ะเด้อแม่นงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปทั้งสองตัวหกกับเจ็ดจับคู่บ่เข้าท่านผู้ชมบ่เคยเข้าจักเที่ยดิอีหลีท่านผู้ชม แต่ว่าเลขวิ่งรูดเพิ่นนี่แม่นมากๆท่านใดที่มีเลขเก่งเลขแม่นก็มาเบิ่งของอาจารย์ต้อยเด้อท่านผู้ชม เลขเด่นของอาจารย์ต้อยมีอยู่สองตัวเท่านั้นท่านผู้ชมบ่หลาย บางงวดก็ได้ตัวหนึ่งบางงวดก็ได้สองตัวแต่ว่าจับคู่บ่แม่นเด้อค่ะเด้อหากท่านใดมักคู่ใดที่มันตรงกับของอาจารย์ต้อยก็เบาไว้ก็ได้เนาะค่ะเนาะมันก็เป็นแนวทางอีกทางหนึ่งเป็นตัวเลือกของเฮาที่ว่าเฮาจะไปตัวใดหนักจะไปตัวใดหน่อยเลขเกิดเลขดับอ่าของอาจารย์ท่านใดแม่นท่านใดบ่แม่นเฮาก็เบิ่งประกอบกันไปเนาะท่านผู้ชมเอามาเบิ่งทางเลขของอาจารย์ต้อยกันเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิเป็นของอาจารย์ต้อยสาวเยอรมันแล้วก็ชุดครัวลาวอ่าของแอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับแนวทางของอาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ แล้วก็สาวเยอรมันนำเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ก็อย่าลืมขอบคุณแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์นำเด้อค่ะเด้อก็สิได้เป็นกำลังแรงใจให้เพิ่นมีกำลังใจมาลงคลิปให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมติดตามกันเนาะค่ะเนาะเด่นวิ่งรูดของอาจารย์ต้อยวันนี้เลขเด่นอาจารย์ต้อยมือนี้ท่านผู้ชมวิ่งรูด สาม สี่ เลขอาจารย์ต้อย บ่คือหมู่เด้อท่านผู้ชมงวดนี้ สิเอาไปจับใส่กับเลขเด่นสูตรใด ก็ได้เลยท่านผู้ชม สิเอาไปจับใส่กับสูตรเด่นเดินดีเลขติดบนล่างก็ได้เด้อท่านผู้ชม อ่า มันสิไปนำกันบ่ล่ะท่านผู้ชม เด่นวิ่งรูดเด่นสามกับสี่ จับคู่ สามศูนย์ ศูนย์สาม สามแปด แปดสาม สี่แปด แปดสี่เอ้าของอาจารย์คือมีแปดสี่เนาะมื้อนี้แอดมินหน่อยคือมักเลขแปดสี่สี่แปดแท้เนาะ อาจารย์จับคู่บ่เข้าเด้อค่ะเด้อจับคู่บ่เข้าท่านผู้ชมแต่ว่าเลขเด่นอาจารย์แม่นเด้อค่ะเด้อสี่เก้าเก้าสี่ เลขวิน งวดที่ผ่านมาแอดมินหนูน้อยลืมบอกท่านผู้ชมเลขวินของอาจารย์เข้าเด้อค่ะเด้อหนึ่งเจ็ดดิท่านผู้ชมหนึ่งเจ็ดเลขวินของอาจารย์ จับกันได้ที่หนึ่งเจ็ด เลขวินงวดนี้มี สองสาม แปด เก้า ศูนย์ สี่ เบิ่งเลขวินอาจารย์ก็ได้ท่านผู้ชม กะ กะเบิ่งที่ติดสามเนาะท่านผู้ชมเลขเด่นของอาจารย์งวดที่ผ่านมาของอาจารย์กะยังเข้า แต่ว่าเลขวินของอาจารย์นี่กะเพิ่งก็เข้างวดแรกงวดที่ผ่านมานั่นเด้อค่ะเด้อจับคู่บ่เข้าท่านผู้ชม เข้าดีก็แม่นเลขเด่นวิ่งรูด ถ้าเฮามักสามเฮาก็เบิ่งอยู่ในนี้ก็ได้ท่านผู้ชม สามศูนย์สามแปดอาจารย์จับให้ เฮาก็บ่ต้องเอา เอาสามหยัง สามเก้า สามสี่ก็ได้เด้อท่านผู้ชม สามเก้าสามสี่ สี่ก็สี่ศูนย์ สี่สามสี่สองบ่ท่านผู้ชมหรือจั่งใด อ่ะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ประจำงวดวันที่แปด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่ะท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อสำหรับแนวทาง ของอาจารย์ต้อยอ่ะปากกาเมจิสีแดงแอดมินหน่อยหายไปไสน้อท่านผู้ชม แคปหน้าจอเลยท่านผู้ชมต่อมาแอดมินหน่อยสิเอาแนวทางของสาวเยอรมันขึ้นให้เบิ่งแล้วเด้อค่ะเด้อ ต่อมาของสาวเยอรมันนะคะ งวดที่ผ่านมาของสาวเยอรมันบ่มีสถิติเด้อท่านผู้ชม เพราะว่า บ่ได้วางท่านผู้ชม ไม่ได้วางนะคะ สาวเยอรมันงวดนี้ท่านผู้ชม ลาวพัฒนาเลขเด่นห้าหกเจ็ด จับคู่มีศูนย์ห้าเก้าห้าและเจ็ดศูนย์เป็นตัวเน้นของเพิ่นเด้อค่ะเด้อเน้นย้ำคือเก่าท่านผู้ชมสำหรับแนวทางของสาวเยอรมันนี่ส่วนหลายเพิ่นสิเข้าชุดรองเด้อค่ะเด้อ งวดนี้บ่มีชุดกันมีแต่เน้นกับรอง เด่นห้าหกเจ็ดเน้นศูนย์ห้าเก้าห้าเจ็ดศูนย์ ชุดรองนะคะมีหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามหกสามเจ็ดสามห้าสี่หกห้าเจ็ดห้าบนล่างไปกลับน้ำเด้อท่านผู้ชม ต่อมา ต่อมาเป็นครัวลาวท่านผู้ชม ครัวลาวแอดมินหนูน้อย งวดที่ผ่านมาเด้งบนล่างท่านผู้ชมสำหรับชุดครัวลาว อาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อสำหรับท่านใดที่รอชุดครัวลาวแอดมินหนูน้อยท่านผู้ชมถ้าแอดมินหนูน้อยบ่ว่างก็มีคุณพ่อคุณแม่เพิ่นถามหาอยู่นะคะเนาะบางท่าน บ่แม่นบางท่านล่ะท่านผู้ชมหลายท่านเพิ่นก็ทักมาเอาทางไลน์นำแอดมินหนูน้อยอยู่ สำหรับชุดครัวลาว เพิ่นน่าสิเอาไปเทียบกับเลข ของเพิ่นนะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยก็บ่คิดว่าอ่าสิมีคนมักคนชื่นชอบเนาะค่ะเนาะสำหรับชุดครัวลาวมีตั้ง อ่าสามสิบ สามหางท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็ เข้าทั้งบนทั้งล่างแตกบนล่างเด้อค่ะเด้อเอางวดนี้ก็มาลุ้นมาเบิ่งท่านผู้ชมว่า สิแตกเด้งบนเด้งล่างบ่ท่านผู้ชม เอาไปคัดไปเทียบไปเบิ่งกับเลขเจ้าของเด้อค่ะเด้อสำหรับชุดครัวลาวท่านผู้ชม แล้วก็ล็อกวันศุกร์มื้อนี้เนาะค่ะเนาะท่านใดที่ บ่ทันเห็นท่านผู้ชม ยังถามหาอยู่ เอาสำหรับล็อกวันศุกร์แคปหน้าจอเอาเลยเด้อค่ะเด้อ ล็อกวันศุกร์ เดี๋ยวแอดมินหนูน้อยก็จะทยอยเขียนลงให้แต่ละมื้อท่านผู้ชมวันจันทร์วันอังคารจังซี่อ่า เพราะว่า มีพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นก็อยากได้เบิดซุมื้อแหมท่านผู้ชมมื้อนี้แอดมินหนูน้อยเขียนล็อกวันศุกร์ให้ไปก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นๆ แอดมินหนูน้อยก็จะ ทยอยเขียนลงให้ท่านผู้ชม เอาลาวไปก่อนท่านผู้ชมแต่ว่าก็มีแม่ เอฟ ซี เพิ่นทักเข้ามาเอาทางหลังไมค์อยู่ ว่าเพิ่นสิเอาไปล็อกใส่กับหวยรัฐบาลไทย แม่เอาไปเทียบเบิ่งอ่า เข้าดีท่านผู้ชมลาวพัฒนาก็เข้าดี เลข อ่า เลขล็อกนี่ สูตร สูตรจักปีแล้วท่านผู้ชม แต่คนที่เพิ่นตายไปนั่น เพิ่นก็อายุ เจ็ดสิบแปดสิบปีเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นตายไป อ่า พอแอดมินหนูน้อยก็หกสิบห้าปีแล้วท่านผู้ชมได้นำเพิ่นมาบ่แม่นสูตรอมตะมายาวนานแล้วบ่ท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยก็ไปเทียบกับลาวพัฒนาเขาดีดีเด้ท่านผู้ชมได้เลขเด่นแม่นๆมาเทียบเอาโลดท่านผู้ชม มีแนวทางเลขล็อกดีๆ แคปหน้าจอเก็บไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อใช้ได้ตลอดนะคะ ใช้ได้ทุกหวย ใช้ได้ทุกงวดใช้ได้ตลอดเลยนะคะเลขล็อกประจำวันท่านผู้ชมอ่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อผู้ใดสิเข้ากลุ่มไลน์ฟรีท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยก็ลืมคุณพ่อคุณแม่ ลืมเอิ้นคุณพ่อคุณแม่เข้ากลุ่มท่านผู้ชมผู้ใดสิเข้ากลุ่มไลน์ฟรีทักไลน์เด้อค่ะเด้อคุณแม่บางท่านก็ยังค้นหา ไอ ดี ไลน์แอดมินบ่พ้อหรือว่าจังใดท่านผู้ชม ค้นหาด้วยเบอร์โทรก่อนเด้อค่ะเด้อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม ถ้าพ้อก็คือเพิ่มเพื่อนเข้ามาได้ท่านผู้ชม บัดที่นี้ถ้าบ่พ้อก็ให้ค้นหา ไอ ดี ไลน์บ่มีเอทนำหน้าเด้อท่านผู้ชม ถ้าเอทนำหน้าจะค้นหาไม่เจอ ตามที่แอดมินขึ้นบอร์ดให้เลย พิมพ์ตามนั้นเลยเด้อค่ะเด้อ ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เด้อท่านผู้ชม อ่า ติ๊กช่องค้นหาเพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี บัดที่นี้ก็เพิ่มเพื่อนเข้ามาเลยท่านผู้ชม แล้วก็อย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามานำเด้อท่านผู้ชม หากท่านใดที่ยังเฮ็ดบ่ได้อยู่ก็โทรมาท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินหน่อยเฮ็ดให้เอาสำหรับท้ายคลิปนี้ผู้ใดสิสั่งกาแฟยาสีฟัน สบู่เซรั่มโทรสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อขอให้โชคดีเฮงๆปังๆทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ